สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาที่สวนกล้วยนะคะ พบกับสันไข่สุดซ่านะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะวันเสาร์ แต่เราไม่หยุด <laughs> วันหยุดแต่เราไม่หยุดนะคะ เพราะว่าเราต้องมาดูแลสวนนะคะ ตั้งแต่ลงนานะคะ ก็ไม่ได้ก็ทิ้งสวนเลย เพราะว่าไม่มีคนดูแล้วนะคะ ทีนี้พอหว่านข้าวเสร็จก็มาดูสวนนะคะ ชีวิตเกษตรกร วันหยุด แต่สำหรับพ่อไม่มีวันหยุด <laughs> ทำงานเจ็ดวัน อันนี้นะคะเราจะมาทำความสะอาด หรือหรือเรียกอย่างหนึ่งคือแบบ ตัดใบกล้วยนะคะ ที่มันแห้งนะคะ จะให้ดูสะอาดขึ้นนะคะ ตัดกล้วย ใบกล้วยที่มันแห้ง แล้วก็ต้นไหนที่มัน เหี่ยวนะคะ แล้วเราก็มาขุดหน่อขายนะคะ เพราะว่าเป็นการขยายให้เขาต้น ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ต้นก็จะ ลูกก็จะใหญ่ ต้นก็จะแข็งแรงนะคะ แอบดูอะโวคาโดก่อน นี่อะโวคาโดที่ปลูกไว้ตอนต้นเดือน ปลูกในสวนกล้วยนี่แหละ กล้วยกล้วยเป็นพืชที่ปลูกง่าย ฮะเราก็ปลูกต้นไม้แทรกไป ถ้าต้นไม้โตเราก็สามารถขุดกล้วยออกไปปลูกตรงอื่นได้นะคะขอให้แต่ต้นไม้ที่เราปลูกเลี้ยงเจริญเติบโตก่อน นี่นี่อีกต้นหนึ่งอะโวคาโด ต้นนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ รกมากเลยดูสิเนี่ย หญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะ สางทำความสะอาดซะหน่อย นี่ก็จะเป็นมังคุดนะคะ ให้เขาได้ร่มเงาจากต้นกล้วย แตกต่างจากเมื่อกี้นะคะ ดูสะอาดขึ้นนิดนึง จะสะอาดขึ้นมานะคะ ได้สางได้ เอาเถาวัลย์เอาเอาอะไรออกให้เขา ได้แตกหน่อเยอะๆนะคะ แล้วก็จะได้ขุดหน่อออก ต้นกล้วยต้นหนึ่งจะไว้ประมาณสามสี่ต้นไม่เกินนี้นะคะ ดูสิว่าเขาจะได้เลี้ยงให้ให้ให้ลูก ให้ลูก โตนะคะ ให้ลูกใหญ่ ให้ได้ หวีใหญ่ๆ เครือใหญ่ๆ เป็นยังกับไปส่งมื่อนี้เลยเหรอ เคยขายของกับสังคม เดเอ้าเจ้าคือขำก่อนนี่ไปได้ปะ <laughs> วงแบบใด บัดมา
อ๋อโทรบอกคนนี้มาแล้วเนาะ เดี๋ยวคนหาอยู่คนมีธุระ แต่ว่าสิบอกละ พอเขาก็เลี้ยวแล้ว
สะอาดขึ้นมานิดนึงนะคะ พอดูได้หน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องสามไข่สุดซ่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ